โทษครับ พี่มิน save หลังนะ save หลังนะ save หลังนะจะถึงแล้ว สวัสดีครับ KJ WINGMAN นะครับ
สวัสดีครับ
ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปแข่ง Spartan Thailand ครั้งแรก
นี่
เราโชว์เหรียญหน่อยโชว์เหรียญหน่อย
นี
ครั้ง่แรกของพวกเราเลยนะครับนี่ครั้งแรกของพวกเรา คือเอาชีวิตรอดมาได้ <laughs> ก็เก่งแล้วนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าสปาร์ตันเนี่ยผมเนี่ยอยากจะมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะไม่ได้สักที แต่ปีนี้ได้มาสมใจก็ชื่นใจครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำคลิปที่บันทึกการแข่งขันของผมไว้แล้วนะครับ อยู่ในช่องนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เข้าไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยความรู้สึกกันหน่อยก็ครั้งแรก เป็นไงครับ
ต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนครับ
โอ้โหไม่ได้เตรียมตัว
ไม่ได้เตรียมตัวเลย แต่ถามว่าเราดูรายการนี้จากสื่อต่างๆ อย่างเช่นช่อง YouTube หรืออะไรมา เราก็เห็นว่าแบบมันน่าสนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ย บางด่านเราคิดว่าง่ายนะ
ใช่ใช่
แต่
มัน <laughs> ยากกว่าที่คิดก็มีคือต้องบอกเลยนะครับว่าตัวผมเนี่ยด้วยความที่ก็ไล่ดูคลิปของคนที่เคยร่วมแข่งขันเก่าๆมาที่เขาลงคลิปไปในช่อง YouTube เนี่ยก็ไปดูมาบ้างว่ามันมีด่านอะไรบ้าง แล้วก็เห็นในคลิปก็แบบด่านเนี้ยเราน่าจะพอได้อยู่ด่านนี้เราน่าจะพอได้อยู่นะน่าจะไม่ยากแต่สุดท้ายพอไปเข้าจริงๆยากกว่าที่คิดเว้ยประมาณนี้เลยก็ผมกับมิ้นเนี่ยลงในรูปแบบเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ sprint 5K
Sprint 5K
20 ด่าน
20 ด่านมันจะมีรุ่นต่อไปนั่นก็คือ
ครับ ซูเปอร์
Super 10K
10K
25 ด่าน
ฮะ
อีกด่านหนึ่งที่สูงที่สุดก็คือ
Beast
Beast
21K
21K 30 ด่าน
ครับ ซึ่งก็รายละเอียดในเรื่องการแข่งขันพวกนี้ผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเยอะมากนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดแบบการแข่งขันประเภทพวกนี้จริงๆก็แนะนำให้ไปตามที่เพจ Spartan Race Thailand นะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆไว้ก่อนว่ามันจะมีประมาณนี้นะฮะครับ เรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดกัน มิ้นครับ ประทับใจด่านไหนที่สุด
เอาด่านที่ไม่คิดว่าแดนเซอร์อย่างดิฉันจะทำได้ดีกว่าครับ
เป็นแดนเซอร์นะครับ อาชีพของมิ้นเขาเป็นแดนเซอร์อาชีพนะครับ
ใช่ครับ นั่นคือด่านลูกหิน
ไอ้ลูกนิมิตอ่ะ
ด่านลูกนิมิต ด่านลูกนิมิต ซึ่งผู้หญิงอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันคือ 30 กิโลหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่แน่ใจแต่มันหนักจริง
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้ครับ เพราะว่า
หนักมาก
เราเจ็บขา เราเจ็บขาก่อนหน้านี้ที่บอกว่า ACL ขาดไปทั้งดุ้นเลย
แต่ว่าหายแล้วนะครับ บอกไว้ก่อน
แต่หายแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่ง เราก็ ใช้เทคนิค จากคนในสนามนั่นแหละเขาบอกว่าให้จับแล้วกลิ้งขึ้นมาบนเข่าข้างหนึ่งแล้วใช้เข่าข้างที่แข็งแรงยันมันขึ้น
แล้วก็ บนเข่าประมาณ ครับ
เราทำอยู่ประมาณ3รอบ
ซึ่งทำได้เฉย
แล้วแบบ เฮ้ย แต่เราต้องมีสมาธิกับมันมากๆครับเราต้องแบบว่าห้ามแบบว่าหลุกหลิกห้ามเสียสมาธิกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยมันต้องอยู่กับตัวเองมากๆอย่างเงี้ยก็ประทับใจว่าแบบเราผ่านมาได้ยังไงประมาณนี้
<laughs> ทำได้จริง อันนี้ก็ต้องขอบคุณไปถึงผู้แข่งขันที่แบบช่วยแนะนำเทคนิค แล้วก็ขอบคุณนะครับไปถึงสมาชิกสปาร์ตัน community ในกลุ่ม Facebook กันนะครับ ที่เขาจะคอยมาแชร์เทคนิคต่างๆ ผมจำไม่ได้ว่าใครบ้าง อันนี้ผมก็ไปดูคลิปแล้วก็จำเทคนิคเท่าที่จำได้มานี้ก็ต้องขอบคุณไปถึงกลุ่มสมาชิกเหล่านั้นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงว่ายกได้ ซึ่งผมผู้ชายทำไม่ได้
แต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณไก่แจ้
บาดเจ็บหลังมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วเช่นกันบาดเจ็บหลังมาก่อน ซึ่งก็พยายามทำตามเทคนิคที่เขาบอกแล้วคือกลิ้งมาบนเข่า แต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะยังไงตอนที่มันแบกหลังมันก็ต้องใช้ก็เลยว่ายอม burpee ดีกว่า เพราะไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะบาดเจ็บระหว่างทางแล้วก็ไปต่อไม่ไหวก็เป็นน่าจะเป็นด่านแรกเลยที่ทำไม่ได้
ที่ burpee และต้องแชร์ burpee ด้วยกันเดี๋ยวไปดูในคลิปได้
<laughs> น่านครับ
อ่ะโอเคถามคุณไก่แจ้ ว่า ด่านที่ประทับใจ ดิฉันบอกไปแล้วและด่านของคุณไก่แจ้ที่ประทับใจคืออะไรบ้างครับ
ด่านที่ประทับใจที่สุดก็คือ Monkey Bar แล้วก็ไอโหนที่เป็นห่วง คือมันจะมีอยู่2ด่านที่มันโหนเนี่ย Monkey Bar เนี่ยอันนึง แล้วก็ที่มันจะเป็นไอห่วงอ่ะไอที่โหนน่ะบอกเลยนะว่าก่อนที่จะมาเนี่ยเห็น2ด่านเนี่ยคือคิดตั้งแต่แรกเลยว่าเตรียม burpee แล้วว่าไม่น่าจะรอดแน่นอน แต่ปรากฏว่าลองดูในคลิปฮะ
เก่งมาก
ไปแม่งเลย
นี่ นี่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  วู้ วู้ โอ้ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริง
ทำได้เฉยและได้ทั้ง2ด่าน คือด่าน Monkey Bar พอจะรู้เทคนิคอยู่ก็คือมันจะต้องมีการแบบสวิงตัวแล้วก็เพื่อไปจับบาร์อะไรอย่างนี้ แต่ด้วยความที่เราชอบเล่นกล้ามเนื้อปีก เราชอบโหน pull up อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง ก็แบบช่างหัวมันเทคนิคอะไรไม่ต้องสนใจมาแล้วไปเลยแล้วกัน คือใช้แรงแขนสุด้ท้าย
โอ
ได้เฉย คืออันนี้พีคตัวเองเหมือนกัน
คือประทับใจคนถ่ายเหมือนกันแบบว่าแบบเฮ้ยไปได้ยังไงอะไปได้ยังไงอะโอ้แล้วแบบตอนตีกระดิ่งนี่ก็คือแบบว่าโอ้เราขนลุกทั้งตัวเลยแล้วก็คนในสนามก็ตบมือด้วยอย่างเงี้ย
คนถ่ายอึ้ง ขอบคุณเสียงตบมือนะครับตามคลิปนี้เลยขอบคุณมากจริงๆครับ
สุดยอด
แล้วก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะทำได้ <laughs> เอาละครับ เรื่องต่อไปในส่วนของการเตรียมร่างกายฟิตร่างกาย เราเตรียมกันมาแค่ไหนมาแชร์ให้ฟังกัน
เอาทางของคุณไก่แจ้ก่อนเลยค่ะ
ก็ด้วยความที่ผมกับมิ้นเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ฉะนั้นสถานที่ซ้อมที่สมาชิกส่วนใหญ่เข้าไปซ้อมกันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีที่ไหนบ้างนะครับ ที่มันจะเป็นยิมสำหรับการฝึกไอ้พวกนี้โดยเฉพาะเลยก็คือฝึกแบบสำหรับพวกสปาร์ตันโดยเฉพาะเนี่ยผมไม่ได้ฝึกตามแหล่งพวกนั้นเลย ผมก็มียิมส่วนตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมีแค่ประมาณนี้ก็เลยอาศัยว่า ลองดูคลิปการแข่งขันปีที่ผ่านๆมาเนี้ยแล้วก็มา adapt ใช้เอาด้วยความที่ก็เป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับก็ดูคลิปการแข่งขันดูรูปแบบด่านอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาพลิกแพลงแล้วก็ประยุกต์ดูว่าด่านเนี้ยอย่างเช่นแบบ monkey bar มันเป็นการโหนใช่ไหมเราก็อาศัยว่า pull up แล้วก็มีการเกาะการอะไรแบบประมาณอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะฮะก็เรียกว่าเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งสำหรับผมนะครับมิ้น
แต่สำหรับมิ้นแทบไม่ได้เตรียมตัวเลยครับยอมรับตรงๆว่าพลาดไปเยอะ ด้วยความที่เราเป็นแดนเซอร์เราจะ ได้ทำงานที่กรุงเทพจะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ได้กลับมาเตรียมตัวแค่ช่วงประมาณ
น้อย
ไม่เกิน15วันเนาะ
ไม่เกิน15วันจริง
ไม่เกิน 15วันก่อนที่จะไปสปาร์ตันครั้งนี้จริงๆก็คือ ช่วง upper ก็ให้คุณไก่แจ้ช่วยดูแล
ช่วย train ให้คือแน่นอนว่าตามสไตล์สาวๆออกกำลังจะชอบเน้นแต่ส่วนก้นช่วง lower ช่วงขาซะเยอะผมก็เลยบอกว่าดูคลิปสปาร์ตันที่ปีที่มันผ่านมาเนี่ยเยอะๆไว้นะมันใช้แรงแขนแรงโหนแรงกำอะไรพวกนี้เยอะก็เลยบอกว่าขาเนี่ยดีอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนตามสไตล์ผู้หญิงฮะชอบเน้น
ขา แขน
cardio เน้นช่วงขา
แต่ยอมรับเลยค่ะว่าจริงๆช่วงขาก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่ามันใช้สำหรับการ
เดิน
เดิน
ระหว่างเดิน
ระหว่างเดินและปีนนู่นปีนนี่อะไรอย่างเงี้ยใช้เยอะเหมือนกันค่ะสรุปก็คือใช้ทั้งตัว
ขึ้น เยอะใช่ฮะ ใช้ทั้งตัวก็คือถามว่าในส่วนของ weight training กล้ามเนื้อควรจะฝึกอะไรบ้างทั้งตัว
ทั้งตัวจริงๆ
<laughs> ฝึกทั้งตัวจริงๆแต่ก็เน้นไปในเรื่องการโหนการแบบกำแล้วก็ forearm หน้าแขนใช้เยอะมากโดยเฉพาะไอ้ประเภทดึงเชือกแล้วก็โหนอะไรเงี้ยใช้ upper เยอะจริงแต่แน่นอนว่าในส่วนขาไม่ว่าจะเป็นพวกท่า barbell deadlift squat อะไรพวกนี้คุณเล่นไปเหอะยังไงก็ต้องใช้จริงๆก็ถือว่าได้เปรียบไปที่อย่างน้อยเราก็ออกกำลังอยู่แล้วแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะหนักขนาดนี้นี่แค่ 5K นะ
หนักจริงๆและเป็นรุ่นที่ต่ำที่สุด
ต่ำที่สุดแล้วนะนี่ขนาด
ในการแข่งขันครั้งนี้คือแบบอุ้ยตายแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่ารอดมาได้เช่นกันก็
ไม่น่าเชื่อว่ารอดมาได้ครั้งหน้าต้องเตรียมตัวดีกว่านี้ค่ะถ้าจะไป
ดีกว่านี้ครับอ่ะเรื่องต่อไปอุปกรณ์ที่จะเอาไปไม่ว่าจะเป็นรองเท้าชุดถุงมือตอนแรกไม่คิดเลยนะว่าจะสำคัญขนาดนี้โดยเฉพาะถุงมือครับ ยอมรับเลยนะว่าตอนแรกอ่ะผมอ่ะไม่คิดจะใส่ด้วยซ้ำแต่มิ้นเขาพูดเลยว่าใส่เหอะ
ใส่เถอะเพราะว่าในคลิปของคนที่ทำ YouTube ช่องก่อนๆนะคะบอกว่ามือเปิดมือแหกแบบ
<laughs> ที่เขา
มันน่ากลัวมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าบอกให้คุณไก่แจ้ใส่เถอะ
เยอะ ใช่ ตอนแรกก็ไม่คิดจะใส่ดื้อก็อ่ะเอามาให้ใส่ก็ใส่สุดท้ายคือขอบคุณจากภรรเมียที่ยอมที่แบบย้ำว่าเฮ้ยใส่เหอะป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าระหว่างที่ผ่านไปแต่ละด่านเนี่ยมีสมาชิกหลายๆคนที่ผมก็แอบเห็นอยู่ก็คือ
มันมีประโยชน์
มือแหกเลยอะด้วยความที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเห็นเลย
ครับแล้วมันมี ด่านที่จะต้องดึง
ดึงเชือกปีนเชือกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
จำเป็นครับอันนี้ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้บอกเลยว่าถุงมือสำคัญจริงๆสำคัญมากเลย
และรองเท้าก็สำคัญเช่นกันครับเพราะว่า
ประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงนี่คือเราทั้งคู่เอารองเท้าเก่าไปใช้แต่ของคุณไก่แช่อะรองเท้ามันยังมีดอกยางอยู่มันโอเคแต่อันเนี้ยดอกยางไม่มีเลยแล้วเราต้องไปปีนป่ายต้องไปไต่พื้นผิวที่ มันอยู่ในการแข่งขันมันลื่นมากค่ะบางทีเป็นเหล็กร้อนๆบางทีเป็นไม้เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ลื่น ลื่นใช่
ขอร้องเถอะจริงอันเนี้ยใช้รองเท้าดีๆใช้เครื่องมืออุปกรณ์ป้องกันดีๆ
ดีๆไว้ก่อนก็ด้วยความที่พวกน้องๆที่มันเคยไปมาก่อนหน้านี้เขาดันพูดมาบอกเฮ้ยพี่แจ้เตรียมชุดรองเท้าที่พร้อมจะทิ้งเลยนะด้วยความที่เขาบอกว่ามันจะเละมากอ่ะเราก็ฟังเขาไงด้วยความที่ไม่รู้เราก็อ่ะเอาชุดเก่าๆรองเท้าเก่าๆไปแล้วกันแน่นอนว่ารองเท้าเก่าๆพวกดอกยางมันก็สึกหมดแล้วอุปสรรคเต็มๆเลยลื่น
อ่ะใช่ ใช่ครับตกลงมาหลายหลายทีมากเบอร์ปี้หลายทีมากเช่นกัน
เบอร์ปีเป็นร้อยอ่ะ ก็สรุปเลยนะครับด้วยความที่ไปครั้งแรกกันทั้งคู่ทั้งผมแล้วก็มิ้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรูปแบบการจัดงานแล้วก็ฝ่ายสวัสดิการอะไรพวกนี้ผมยังไม่ทราบว่าปีก่อนหน้านี้เขามีระบบการจัดการยังไงบ้างแต่ว่าไปครั้งแรกขอบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจครับทุกอย่างเลยให้10 เต็ม 10 เลย
ใช่ครับ ชอบพวกระบบการจัดการพวก wristband อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็แบบจุดนู่นจุดฝากจุดฝากกระเป๋าจุดให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันพอเหมาะพอดีแล้วก็เป็นระบบระเบียบมาก
ฝากกระเป๋า ใช่ครับ
ชอบครับชอบมาก
ครับ ก็ย้ำนะครับผมไม่ทราบว่าปีที่ผ่านๆมาสำหรับสมาชิกที่เคยไปมาแล้วเนี่ยเขามีระบบการจัดการอะไรไงแต่สำหรับผมไปมาครั้งแรกประทับใจครับคิดว่าจะมีครั้งที่2ไหมครับ
มีสิครับ มีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่รอต้องรอแบบว่าเราไปฟิตร่างกาย
<laughs> ฟิตร่างกายมาคือครั้งแรกไปลองสนามมาแล้ว
เยอะกว่านี้ก่อน
5K ผ่านมาเรียบร้อยแล้วเราได้รู้แล้วว่ารูปแบบมันน่าจะเป็นประมาณอย่างนี้ก็โอเคแน่นอนว่ามีครั้งต่อไปแน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาจบการรีวิวความรู้สึกนะครับหลังจากที่ได้ไป Spartan Thailand ครั้งแรกมานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเอาละผมกับมิ้นก็ขอลาไปก่อนนะครับมาโชว์เหรียญอีกที
เย่มีเหรียญนี้แล้วเดี๋ยวต้องมีเหรียญที่สองที่สามแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โอ้สาธุเลยนะ
โอเคครับสวัสดีนะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้เทคนิคอะไรต่อมีอะไรมาทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าก็ดูหลายคลิปเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ
สำหรับเทคนิคดีๆนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ